สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แสงฟ้านะคะ มาส่งสินค้าที่ดำเนินสะดวกค่ะ วันนี้เรามาแบบเต็มคันเลยนะคะ แบบจุกๆ แน่นๆ เดี๋ยวเบนพาไปชมด้านในกันค่ะทุกคน Let's go. สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เบนอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงเลือกซื้อสินค้าที่ร้านแสงฟ้าเฟอร์นิเจอร์คะ
ค่ะ อ๋อ เอ่อก็คือตอนแรกก็ไม่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อจากร้านไหนนะคะเพราะว่าเราก็เพิ่งจะปลูกบ้านเสร็จอะค่ะก็เลยเจอมาจากเพจนะคะว่าเออแสงฟ้าเนี่ยเขามีสินค้ามีคุณภาพมากมายเลยนะคะก็มีทั้งตู้โต๊ะเตียงอย่างเงี้ยก็เลยดูจากเพจก่อนนะคะแล้วก็ ลองเลื่อนไปดูว่าเอออันไหนมีตรงตามที่เราชอบแบบตามที่เราชอบแล้วทีนี้แสงฟ้าเขาก็มีของให้เลือกเยอะนะคะแล้วทีนี้ก็เลยวันนั้นว่างพอดีค่ะตัดสินใจเข้าไปที่ร้าน แล้วก็มีพนักงานน่ารักนะคะบอกมาสอบถามว่าเราต้องการสินค้าตัวไหนแล้วก็เออบอกว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้เขาก็พาไปดูนะคะทุกทุกอย่างแล้วทีนี้ก็เห็นแล้วก็ชอบทุกแบบเลยนะคะเพราะว่าสินค้าเขาสวยมีคุณภาพ แล้วก็ถูกตามใจที่เราอยากได้ค่ะ
ฟังแล้วชื่นใจมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ห้องนอนขนาดสี่คูณสามเมตรห้าสิบสามารถวางชุดห้องนอนขนาดหกฟุตและตู้เสื้อผ้าขนาดสองเมตรได้ไหมมาชมกันเลยค่ะ แชมแชม นี่นะคะคือชุดห้องนอนมาโคนะคะขนาดหกฟุตค่ะรุ่นนี้นะคะพิเศษตรงที่เขาแถมตู้ข้างเตียงให้ด้วยหนึ่งใบนะคะและตู้เสื้อผ้าของเขานะคะความกว้างสองเมตรนะคะรวมโต๊ะเครื่องแป้งขนาดหกสิบเซนก็คือยาวทั้งหมดสองเมตรหกสิบเลยซึ่งห้องขนาดเท่านี้สามารถวางได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวเบนมาเปิดให้ดูนะคะนี่ด้านข้างตรงนี้นะคะยังมีที่เหลือให้เดินอีกเยอะมากและนี่บานเปิดของเขานะนี่เป็นประตูแบบ soft close นะคะด้านข้างก็สามารถโชว์ของได้ค่ะมีหลายชั้นมากๆส่วนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็คือขนาดเท่ากับตู้เสื้อผ้าเลยค่ะก็คือเหมือน built-in เลยเราไม่ต้องบิวเองนี่แสงฟ้าบิวมาให้อยู่แล้วถ้าใครชอบชุดห้องนอนห้องนี้นะคะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะโซนนี้จะเป็นโซนทานข้าวนะคะลูกค้าเลือกวัสดุเป็นท็อปหินทั้งตัวค่ะขนาดหกที่นั่งรุ่นนี้นะคะท็อปหินสามารถเลือกสีได้นะคะส่วนตัวเก้าอี้นะคะก็สามารถเลือกสีและก็เลือกหนังได้เช่นกันค่ะ พบกับชุดห้องนอน Stunning Grey อีกแล้วนะคะเรียกได้ว่าชุดนี้นะคะเป็นชุดสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านจะต้องมีติดไว้นะคะซึ่งจะเห็นในเพจนะคะรีวิวแบบจัดเต็มจัดหนักมากกับชุด Stunning Grey เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าชุดห้องนอนของเขานะคะได้ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง แบบ built-in เลยนะคะเบนบอกเลยนะคะทั้งในงบหมื่นกว่าๆนะคะ ไม่สามารถได้ขนาดนี้แน่นอน ถ้าสั่งทำ built-in นะ ไม่มีทางแน่นอนค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แถมที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะนี่ แถมตู้หัวเตียงให้หนึ่งใบด้วยค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะนี่มีไฟเปิดปิดให้ด้วยอ่าโชว์ของได้ด้วยค่ะ และประตูนะคะนี่เป็นแบบบาน soft close โต๊ะเครื่องแป้งของเขานะคะ ขนาด หนึ่ง เมตรนะคะ และตู้เสื้อผ้าขนาดเมตรสามห้าค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเบนพาไปชมห้องถัดไปกันนะคะ Let's go ห้องนี้นะคะจะเป็นเตียงไม้จริงบวกที่นอนนะคะ เตียงไม้จริงรุ่นนี้ดีไซน์มาแบบคลาสสิกมากๆค่ะ และไม้หนามากๆค่ะ การแกะสลักของเขานะคะ สวยงามมาก ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นที่นอนยางพารานะคะ ผสมสปริง double coil นะคะ ที่ร้านของเรายังมีที่นอนและเตียงไม้จริงให้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ